ภาษาสู่แปลว่าหยัง แอมลึ แอมลึ <laughs> ภาษาอีสานแปลว่าหยัง แซ่บหยัง
แซ่บมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องจารย์สุปอยอีสานไทโส้วันนี้จะพาไปซื้อชุดนักเรียน
การสุขไป พ่อจะพาไปซื้อชุดนักเรียน
ที่ไหนครับไปซื้อที่ไหน
โลตัส
โลตัส
โอเคไปกันเล
ไปกันเลย
ย
ไป ไป
ไปกับคุณนาย แพรวา
นายอยากกินอะไรนะ
หืมเหรอ หืมทุเรียนเหรอ
มันอยู่ตรงนั้นไม่ค่อยมาซื้อทุเรียนต้องไปซื้อชุดก่อน
ไป เหรอ อ่าไปดูชุดก่อนไป
ไม่ไม่ไปซื้อชุด
โอเค
ใช่
ไม่มาทุเรียน
เดี๋ยวไปดูชุดก่อน
น่ากินอ่ะ
ว้าว
เดี๋ยวไปดูชุดกันก่อนครับผม
เจอแล้วเจอแล้ว
เป็น เล็ก
นะกิโลละสองร้อยเหรอ
อืม ซื้อแบบนี้ก็ได้
เออเอาแบบนี้ดีกว่า
เดี๋ยวจองไว้ก่อนแบบนี้ก็แบบนี้ก็ได้
เออ
เดี๋ยวจองไว้ก่อนเดี๋ยวออกมาค่อยซื้อเนาะไป ลองเลือกเลยคุณนาย ชุดแบบไหนดีเรา
อ้าวสวยนะ
กับ แบบ กระโปรงอะลูก กระโปรงเด้
กระเป๋าก็ต้องซื้อ
อืมเพื่อน เพื่อนใช่ไหม
แม่นบ่
ฮะ
แม่น
นี่ครับชุดนักเรียน มีหลายขนาดหลายไซส์หลายเบอร์
หืม มันต้องไปซื้อแบบ
เลือกชุดก่อน ตรวจ นี่
น่าจะสาม
นี่หลาไอ้หลาก็เลือกเบิ้งเองเลย
น่าจะสามหก
อืมลองเลือกเบิ้ง
พอเรา
ลองเลือกชุดก่อน
อันนี้สามหก
อืมสามหก น่าจะสามเจ็ดอ่ะ
เออน่าจะสาม
อืม
อันนี้มันพอดี
ไหนเดี๋ยวได้ใส่ได้หรอกดูได้
ไม่ได้ต้องเอาอีกนิดนึง
นะ เหรอ น่าจะสามเจ็ด
เอานั่นแหละ
ลองครับเบอร์
ผอมนะอย่าอ้วน
เบอร์สี่สิบ
สี่สิบก็ ที่รักกันค่ะ
เนาะ สี่สองก็ใหญ่เกิน
สี่สิบก็ได้
อืมอืม
ค่ะ
เนี่ยโอเคละ
เนาะ
หากระโปรง
สี่สิบ
อันนี้ไปไว้
มีเบอร์สี่สิบเอ็ดไหม สิบเอ็ด
สี่เอสเหรอ
ลองดูสี่สิบเอ็ดเด้จะมีสิบเอ็ด ตอนนี้พ่อว่าเหมือนจะฟิกแต่เดี๋ยวไม่ หมดเทอมเดี๋ยวก็มันดูแขนมันเลย ใช่ไหม อ่า ลองดูก่อน
ไม่เคยดูเหรอ
อืม ได้เลยครับชุดสองชุดครับผมแต่กระโปรงไม่มี เดี๋ยวกระโปรงเข้าไป
ราคา
หาซื้อร้านอื่นอีกทีหนึ่งครับ เด็กน้อยนักเรียนเยอะมากเลยมาเลือกชุดครับผมวันนี้ เดี๋ยวลองดูรองเท้าก่อนผ้าใบสีขาว
มันใส่ไม่ได้เขาไม่ให้แกะ
โอ้เจ้าของ
แตะไม่ได้ ให้ลองได้ไหนปกติเนี่ย เฮ้ยแต่ตีนรองเท้าปกติเบอร์เท่าไหร่
มันใหญ่ขึ้นก็บ่ได้มีให้มันลอก
เนาะ อืม
เอาตามนี้
นี่ครับราคารองเท้าบ่เนี่ยรองเท้านักเรียนบ่เนี่ย
นี่เอาตามนี้ เอาตามไหน
อืม
เอาตามนี้นั่นแหละ
น้องเขากำลังเลือกอยู่ครับ หาสุดบ่ได้เลยครับพี่น้องกระโปรงไม่มี ตัวเล็กเกินที่มีก็เลย
สามเก้า
สามแปดนะครับ
สาม
อืมลองเลย ได้แล้วรองเท้า เสื้อสองผืน
ไหนลอง ยืนก่อนยืนก่อน
ดีใจไหม
อนาคต
ดีใจไหมคุณนาย
อนาคตคุณหมอนะเนี่ย
ฮะ ได้แล้วชุดนักเรียนสองผืน
คุณหมอ
รองเท้าโอ้โห เดี๋ยวซื้อหมูก่อนครับ
ก็วางไว้
ซื้อหมูไปตุ๋นก่อน เอาขาหมูกับกระดูกหมูไปตุ๋นก่อน เนาะ นี่ เราไปตุ๋นอ่าเอาแบบนั้นละไปตอน
เอาแบบนี้นะ
เราไปตุ๋น
ไปตุน
ตุ๋นพริกแกงใต้ คากิ
เอาอะไรลูก
คากิ
คากิคากิ
กับข้อก็ได้ คากิ
อันนี้เนื้อมันใหญ่นะ
เดี๋ยวไปตุ๋นพริกแกงใต้อืมแซ่บๆเลยครับผม เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเมนูอาหารตอนเย็น
อันนี้สับได้
ได้อันนี้เป็นเป็นท่อนเลยเอานั่นเลย
ตีนยังกับแพ้
นั่นละ
ตีนนัว
โอเคแค่นี้ไปกัน
แค่นี้แหละ
อืม เดี๋ยวไปชั่งเดี๋ยวไปชั่งฝั่งโน้น ชั่งฝั่งโน้นอ่าชั่งฝั่งโน้น สามสิบ
อ๋อแสนสิบ
อ่าโอเคป่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวซื้อไก่ก่อนไก่ไปอบก่อน
เหลือเครื่องอบนี้ด้วยนะ
ไม่อบก็ไปนึ่งก็ได้ เนาะ ไปซื้อไก่ไปนึ่งเนาะ
เอาสองชิ้นพอ
อืม
เนาะ
เออสองสองชิ้นก็ได้ไป ไก่ครับนี่ราคา ชัดเจน น่องไก่ โอ้โหดีใจไหม ได้ชุดนักเรียนแล้ว โอ้โห แก้วมันใหญ่เกินไปแล้วมันใส่ไปโรงเรียนไม่ได้มัน
ไม่มันไม่ใช่แก้วใหญ่มันแก้วแก้ว
ไปเบิ้งไปฮะ ไปไปไปเบิ้งอยากเบิ้งแก้วแล้ววะเนี่ยโอ้ตา แบบไหน ไปโรงเรียนแม่นบ่มีสายหิ้วไหม
มีเนี่ย
เอาได้เอาได้เอาได้เลือกเลือกเลือกตอนเมเตี้ยไม่อยู่เนี่ยเอา
พ่อ
เลือกเอาเลือกเอา
พ่อให้เหรอ
อืม ถูกเลย เอาเอาไปนี่ละของมันครับผม มามาแล้ว ให้เอาไปนี่จ่ายตังค์ตรงไหนเนี่ย จ่ายตรงโน้นเหรอหน้าเหรอ โอเคไป โอเคครับทุเรียน แล้วแม่ลูก เอ้กลับแล้ว โอเคครับได้ของครบเซตแล้วครับทุกอย่างแล้วชุดนักเรียน ไป
คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดไลค์กด ให้กัน
ให้ดันสวยสารไทโส้ด้วยนะคะ
โอเค
นิ่มไหมลูก
อืม
อ่ะบอกบอกว่าเป็นไงมั่ง
อร่อยมาก
แซ่บบ่
กรอบนุ่มนิ่ม
คือบักหมี่บ้านเฮาบ่
เหมือน
<laughs> ไม่ได้
เหรอ
ชิมเลยชิมเลยกินเลย สมใจแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ใครพาไปซื้อ
พ่อกับแม่
อือหือ
สมใจมาก
อันนี้ให้คือกินคนเดียวเหรอเนี่ย พ่อให้คนเดียวเหรอ
ก็จะแบ่ง มา ค่ะ
อืม
ให้รักกินไม่ก็กิน
ไม่กิน เดี๋ยวเอาไปปล่อยที่สวนเอาไหม
อืม อืมดี
ไปอยู่ที่สวนเหมือนตอนนั้นอะ ไปสวนยายอ่อนอะไปเปล่า
ไป จะได้กินเยอะๆแล้วไหมล่ะ
อืม
ไปหายาย
โอ้โห ทุเรียน
นะ
สำราญมาก
บ๊ายบาย รูปต่อไป
กี่ลูกแล้วเนี่ยกี่พูแล้ว จากพูแล้ว
คู่หนึ่ง คู่หนึ่ง
กินพูหนึ่งแล้ว เป็นจังได
อร่อยมากเลยมันจะลอกนุ่มเลยอ่ะ
ภาษาอีสานไปไหม
แต่
ภาษาสู่แปลว่าหยัง
ไม่รู้
แอมลึ
นะ
แอมลึ <laughs> ภาษาอีสานแปลว่าหยัง แซ่บหยัง
แซ่บมาก
ป้าพี่น้องมึง นั่งกินผู้เดียว สิบ่ได้พาไปโรงพยาบาลซะบ่คุณนาย
ทำไมอ่ะ
อย่ากินหลาย เอาไว้บ้างเนี่ย กินสองผู้แล้วคุณ
อืม
ให้กินหลาย เอาไว้กินวันหลังด้วย กินทีเดียวอ้วกแตกพอดี สมใจเลยพี่น้องเพิ่นได้กิน เพิ่นว่าปีนี้ปีเดียว บ่ทันละได้กินทุเรียนอยู่ว่าซั่น
อืมตั้งหลายปีแล้ว
นั่ง นั่งขออันจานสุกบ่าวอีสานพาไปซื้อ
หลายปีแล้วหนูไม่ได้กินเลย
อืม กินปีละลูกพ่อ มันปลูกยาก มันแพงนำ ว่าแม่นม่วงเด้อเพราะสิโลละยี่สิบบาท พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปขอจานสุกพาไปกิน
มาแล้ว
กินกินด้วยกินด้วย
เนี่ย
ตัวไหน
จานให้จานสุกน้ำ
จัดตัวนี้
อืม เอาลองกินมึง มันสิแซ่บวะ
แซ่บป่ะ
เพราะพ่อสูบยาสูบกิน กินกาแฟอ่ะ
อืม
มันไม่ได้ซื้อกันหรอก
จานสุกอันกระเป๋าเบะปิวเบาเลยอ่ะ
กับนักตุ้มมานะ
อืม
อืม
แซ่บวะ
ครับไปน้อง
ปีนี้กินลูกมันเดี๋ยวซื้อต้นไปปลูกที่บ้านเรา ให้ย่าปลูก
นี่กินทุกปีแน่ๆยาก็ส่ง
ไปปลูกอยู่สกลนครมันสิเป็นยังไง
ยาก็จะส่งมาเรื่อยๆนะเนาะ
อืม
ก็สบายเลยเรา
ปลูกได้ต้นหนึ่งนี่ก็ถือว่าโอเคละ ร้อยต้นได้สักต้นประมาณนี้ <laughs> มันติดยากมาก อืมแซ่บ อืม โอ้โหเหลือกี่คู่เนี่ย
สองลูกก็เก็บไว้กินน่ะ
อืม
อย่าลืมกด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อน